ไทโขงวันนี้พาพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องทางเวียงจันทน์ ทางเวียงจันทน์ครับบ้านนาทรายทองเหนือนาทองใต้เพิ่นมาเที่ยว สองรถตู้สามสิบสี่สิบคนครับ นี่คณะของเพิ่นบางส่วนนี่ครับนี่
สบายดี
สบายดี พี่น้องนาทรายทองเหนือนาทองนาทรายทองใต้เนาะเป็นไรงามบ่เนาะ
โอ้งามงาม
งามบ่งามบ่เบิ่งต้นเปื่อยใหญ่แล้วบ่
เห็นแล้ว
ต้นเปื่อยใหญ่ต้นเปื่อยใหญ่
โอ้ยนี่คงครับ
ต้นเปื่อยใหญ่แล้วนี่เด้อ
เร็วนี่ก
ต้นเปื่อยใหญ่
สัมภาษณ์ข่อยนะ
เออแมนต้นเปื่อยใหญ่
ตู้สองคันแบบนี้นะ
เออเอาเอาต้นเปื่อยใหญ่เด้อ ต้นเปื่อยใหญ่
แต่ว่าแต่เวย
เออ
สบาย
คันแล้วให้สิคักก็นี่ยังบ่แล้วเถอะ
อืม
ซอยกันซอยกัน
เด้ตัวจริงให้นะบัดนี้
เออมา
คุณพี่พาทุ่งระดานะ คุณพี่พาเพิ่นน่ะ
มามามา
ได้มาก็นะ
เออมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
อืมอันนี้
เอามามา มา
เปิดน้ำเย็น
ต้อนรับพี่น้องทางวัดนาช่องเหนือจะน้อย เออ มา
ไอ้คนเที่ยงมานี่โอ้ยตาย
ฮ้อนจะฮ้อนบ่ต้องฮ้อนบ่ต้องฮ้อน
เด้อฝนตกเด้อ ฝนตกฝนตก
เอาเอา ขอบคุณหลายๆบอกต่อๆเด้อบอกพี่น้องเขามาเที่ยวหลายๆคนเด้อ เออ
มารอบสองแล้วนี่นะ
เอารอบเอารอบ
เร็วนี่ก
เอาร้อยรอบเอาร้อยรอบ ร้อยรอบเออร้อยรอบร้อยรอบเอา
ยามใดมาก็เย็นแล้วก็ยุงก็บ่มี
ก็เปื่อยนี่คักเนาะ
ครับบ่ครับบ่เป็นยังไงงามบ่ประทับใจหมองใดประทับใจหมองใด ประตู ประทับใจ
กันต้นไม้ใหญ่ไว้
บ่ประทับใจหมองใดที่มาเห็นนี่
เออประทับใจถือว่าโอ้เป็น ทิวทัศน์ชมหลาย
คักหลาย
ชมหลาย
ที่ไปบอกพี่น้องต่อบ่
แม่นละไปบอกพี่น้องทางฝั่งลาวมาเบิ่ง
เออมาเบิ่งมาเที่ยว
แม่มาเที่ยว
เออบ่ต้องไปไกลมาสียังไม่บ้านเฮานี่โลด
แม่นน่ะ
บ่ต้องไปไกลงามหลาย
คันเฮาบ่อนุรักษ์ไว้บ่เห็นเด้
แมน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 อนุรักษ์ไว้ อย่าลืมบอกพี่น้องเขาเด้อมาจากบ้านไหนก่อนเหนือหรือใต้
นาซ้ายเหนือ
นาไทยเหนือจากคนทั้งเบิดอ่ะ
หัวสร้างแด้
เออทางบ้านหัวสร้างพร้อมมานุกันจากคนเมื่อนี่
สิบสี่ สิบห้าคน
สองรถตู้นะ
โอ้อันอันสาม สามสิบ
สามสิบว่ะ
เออแม่น
โดยโดยโดย
โอ้คักคักเอาบอกต่อได้เด้อ
โดยโดยโดย
บอกต่อบอกต่อ
อันนี้มากับเมียกับลูก
นั่นเห็นบ่หัน
ใหญ่เออ
เอาเอาเอา
โอ้โตแท้
มันเยิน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 
อ่าขอถ่ายรูปนะ
เออมันเยินมันเยินเอา
อ่านี่แหละตัวจริงนะ
มันเยิน มันเยิน
ยังไม่เห็นหน้า
บอกพี่น้องมาเที่ยวน้ำกัน อืม เอาขอบใจขอบใจอย่าลืมบอกต่อเด้อไปเฮ็ดบุญน้ำสารตายายเด้อ
โดยโดย
คนเอ่อตานั่นเป็นตาโฮมจากเวียงจันทน์เด้เพิ่นเมาเมีย เมาเมียอยู่ทางอันสีใหม่
แต่ว่าฝนตกมันจากมื่นเนาะ
ให้ระวังเออระวังจะว่ามันเริ่มกล้ามละเริ่มกล้ามละมีปัญหาหน้าฝนนี่ละ เออจับจังหน่อยจับจังหน่อยเอาขอบใจ ร่ำรวยส่งหมานบนสุขคนเด้อ